สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับกับสวัสดีนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ เป็นสูตร 1 เม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับผมสลับคลิปนี้เป็นคลิปสูตร 1 เม็ดเดียวเนาะนะครับมัดรวม4นอยนะครับงวดประจำวันที่2นะครับเดือน 12 2564 นะครับผมเมื่อนี้บ่าวหลองมีโอกาสได้ลงเร็วแน่นะครับผม ก็คิดคำนวณสูตรนะครับมีเวลามื้อนี้นะครับผมมื้อนี้เลิก OT นะครับ ก็เลยมาคิดคำนวณแนวทางหวยฮานอยก่อนนะครับผม สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตร 1 เม็ดเดียวของวันที่1นะครับเนาะของวันที่ 1 ก็ให้เด่น 7 วิ่งรูดที่ 7 ไปนะครับผมก็มานะครับมาในเด่น 7 นะครับเด่น 7 วิ่งรูดที่ 7 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลฮานอยเฉพาะกิจก่อนนะครับ นอยเฉพาะกิจออก 369 กับ 54 นอยแรกนี้หลุดนะครับผม นอยแรกนี้หลุดนะครับ ส่วนนอยพิเศษนะครับ 070 กับ 55 อันนี้ก็หลุดไปนะครับผมก็มาเข้า 70 นะครับในนอยพิเศษนะครับ 70 เนาะ 70 ตรงๆนะครับผม สายวิ่งสายรูดน่าจะมีโชคลาภกันนะครับส่วนนอยปกติ 712 กับ 41 นะครับ 712 กับ 41 อันนี้ก็มาแค่ตัวเด่นนะครับมาแค่ตัวเด่น 7 เนาะอันนี้ก็หลุดไปนะครับผม ส่วนนอย VIP นะครับ891 กับ 71 นะครับ 71 มาเข้าตรงๆนะครับในสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับตัวเน้นผมเลยนะครับ 71 นะครับ สำหรับ พี่ๆท่านใดเอาไปเป็นแนวทางก็มีโชคลาภนะครับผมส่วนเลขบนก็หลุดไปนะครับ สรุปแล้วนะครับสูตร 1 เม็ดเดียวของงวดประจำวันที่ 1 ก็เข้าในนอยพิเศษเลขบนนะครับแล้วก็นอย VIP เลขล่างนะครับก็แสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางวิ่งลูดนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้เนาะวันที่2นะครับของพรุ่งนี้นะครับ วันที่2นะครับผม สำหรับแนวทางก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ รับชมแล้วชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับวิ่งลูดนะครับสายวิ่งสายลูดเนาะเม็ดเดียวนะครับผม ก็จะเป็นเด่น 3 นะครับผม วิ่งรูดที่ 3 นะครับ ในสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับ 30 31 32 33 34 35 36 37 38 แล้วก็ 39 นะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยที่ผมชอบนะครับ หลักร้อยที่ผมชอบ 8 นะครับ ชอบ 8 นะครับ ก็จะเป็น 837 นะครับ 837 แล้วก็ 838 เนาะนะครับ 837 838 นะครับ ชอบนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับผมที่จะเจาะให้ก็จะมี 4 คู่นะครับ ตัวเด่นนะครับที่จะเจาะให้นะครับ ก็จะมี 38 เนาะ 37 นะครับ ที่ชอบนะครับ 38 37 แล้วก็ 31 นะครับ 31 แล้วก็ 32 นะครับผม 31 32 37 38 นะครับ ส่วน 3 ตัวที่ชอบก็จะเป็นนี่ครับ 837 นะครับผมก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ ชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางเนาะนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอให้มีโชคลาภทุกๆแนวทางของเดือนธันวาคมนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ